เดี๋ยวพี่ไป standby ข้างหน้า สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราอยู่กันที่บูธของ Great Wall Motor นะครับที่งาน Motor Show 2025
GWM, go with more.
Great Wall จะมีการ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ประกาศราคาอยู่
เข้าสู่บูธ GWM Thailand ในงาน
2รุ่น 2 วันนะฮะ
Bangkok International Motor Show 2025 ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณ วุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์รองประธานฝ่ายการตลาด GWM Thailand ให้เกียรติขึ้นบนเวที
โอเค อันนี้ทาง Great Wall เริ่มต้นเร็วกว่า ปกตินิดนึงครับ ตามกำหนดการอยู่ที่ 10:45 แต่ว่ารอบนี้มาแล้วนะครับ
สวัสดีครับท่านสื่อมวลชน พันธมิตรทางธุรกิจ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
นี้นะครับ คุณวุฒิกรนะครับ
ในปี
ขึ้น
2567 ที่ผ่านมานั้น
พูดนะ
ผมเชื่อว่าเป็นที่ทราบกันดีว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยนั้น
2024 เป็น
ได้เผชิญกับความท้าทายที่สำคัญ
อย่างไรบ้างของ Great Wall Motor นะครับ
หลาย ๆประการ อย่างไรก็ตามสำหรับ GWM เราได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวิเคราะห์การดำเนินงาน
ฝากเช็คภาพเช็คเสียงให้ด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์ให้หน่อยว่า ภาพเป็นยังไงบ้างเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ
วิเคราะห์การแข่งขัน แล้วก็วิเคราะห์หาจุดที่เราสามารถที่จะพัฒนา และก็ปรับปรุงเพื่อที่จะให้เราสามารถแข่งขันได้ในระยะยาว
ยังไง ฝาก คอมเมนต์ให้ด้วยนะครับรับชมจากที่ไหนเสียงเป็นยังไงภาพเป็นยังไง
แล้วก็สร้างการเติบโตยั่งยืนให้กับองค์กร ให้กับ partner ร่วมกับลูกค้าของเราครับ
นี้ทาง Great Wall ต้องการที่จะ
ในปีนี้ผมมั่นใจว่าทุกท่านจะได้เห็น
ทำธุรกิจแบบ long term นะครับ
กลยุทธ์ ต่างๆที่เราได้วางแผนไว้
แล้วก็ 2025 นี้มี direction
ได้เกิดผลเป็นรูปธรรมและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการนำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคชาวไทย
แนวทางการทำงานใหม่
และก็มีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยให้คนไทยได้สัมผัสในราคาที่คุ้มค่า
นำผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ เข้ามานะครับแล้วก็
การเพิ่มประสิทธิภาพด้านการขายโดยการทำงาน
ความคุ้มค่า นะ
กับ partner อย่างใกล้ชิด
การขายที่มีประสิทธิภาพ
การสร้างแบรนด์ให้เป็นที่รู้จัก และประการสุดท้ายที่เราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งก็คือ
รอนะครับวันนี้ราคาที่เราจะได้ทราบคือ Haval
การ พยายามพัฒนาการบริการหลังการขายให้ดียิ่งขึ้นเพื่อดูแลลูกค้าคนสำคัญของเราให้ดีที่สุด
H6 ตัวใหม่นะครับ ส่วนแท้งจะเป็นวันพรุ่งนี้นะ คุณต้นกล้าบอกว่าชัดแจ๋วขอบคุณมากครับภาพชัดเสียงชัด
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเป็นทิศทางของ GWM ในปีนี้ครับ
โอเค
สำหรับในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 46 นี้ GWM มีความยินดีและก็ภูมิใจที่จะแนะนำผลิตภัณฑ์สำคัญ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ โดยในวันนี้ผมขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกับผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวแรกของเรานั่นก็คือ
อ่ะ คันใหม่ครับ
All New
All New
GWM Haval H6
GWM Haval H6 ครับ
ถ้าท่านจำได้นะครับ 4 ปีที่ผ่าน้มา
ตัวนี
Haval H6 ก็คือรถยนต์รุ่นแรกที่เรานำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย
เป็น Generation ที่ 2 นะครับ
รถยนต์รุ่นนี้
ก็มีการเปลี่ยนแปลง
ได้เข้ามาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถ SUV
ถือว่าเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะ ถือว่าเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะครับ
ภายหลังจากการเปิดตัวก็สามารถทำยอดขายได้เป็นอันดับหนึ่งในตลาดอย่างยาวนานต่อเนื่องเป็นระยะเวลา 18เดือนติดต่อกัน
อันนี้เป็นอันดับ 1 18 เดือนต่อกันนะครับ
สำหรับปีนี้ เราได้มีการพัฒนารถยนต์รุ่นนี้ไปอีกขั้น
ฝั่งของ Haval
และพร้อมที่จะนำมาให้ทุกท่านได้สัมผัสกันแล้วณที่นี้ครับ
มาดูว่าตัว Haval ใหม่ตัวนี้ มีการเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนบ้างครับ นี่ ผ้าคลุมด้านซ้ายมือของผู้ชมนะครับ ด้านซ้ายมือของผู้ชม นี่จะเป็น ฝั่งของ Haval H6 ตัวใหม่
ถ้าความหลงไหลมีเรื่องให้ท้าทาย
อ๋อแคลิเปอร์เบรกสีแดงด้วย นี่กระจังหน้านะครับ แล้วก็มีรุ่น Plug-in Hybrid ด้วยนะ มีทั้ง HEV แล้วก็ Plug-in Hybrid นะครับ สิ่งที่แตกต่างเลยข้างในจะเห็นว่าพวกระบบ Infotainment ต่างๆนะครับแล้วก็
ชีวิต ก็พร้อมเดินทางไปได้ทุกที่
OS ด้วยนะ ใช้แผนที่ของ Huawei Petal ครับ มีระบบ Intelligent ต่างๆนะในการช่วยขับ
สู่ทุกจุดหมาย ที่ปรารถนา
เข้าเกียร์ที่ก้านไม่ต้องหมุนแล้ว คล้ายๆกับฝั่ง ORA นี่เป็นระบบ Plug-in Hybrid ที่วิ่งได้ประมาณ 150 กิโลเมตรต่อชาร์จครับ รอราคากันนะครับว่า
ก้าวออกไป
H6 ตัวใหม่ตัวนี้
ให้ไกลกว่า กับทุกความหลงไหล
ราคาจะเท่าไหร่
ที่ไม่มีขีดจำกัด
นี่มีฟังก์ชัน V2L ด้วย
All New GWM Haval H6 PHEV.
อันนี้นะครับ
GWM, go with more.
นี่ รอชมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า
ครับและนี่คือ All New GWM Haval H6
ราคาเท่าไหร่ นี่เผยโฉมออกมาแล้วนะครับ
ซึ่งได้ถูกพัฒนาและก็ปรับปรุงมาจากการรับฟังเสียงของผู้บริโภคชาวไทย
อันนี้ซูมสุดแล้วใช่ไหม
เพื่อให้ได้มาซึ่งรถยนต์
ถามพี่เอ็มซูมสุดแล้วใช่ไหม
SUV ที่มีความสมบูรณ์แบบ ตอบโจทย์การใช้งานในรูปแบบต่างๆ และพรั่งพร้อมด้วยเทคโนโลยีด้านความสะดวกสบาย และความปลอดภัยที่ล้ำหน้า โดยรถยนต์คันนี้จะมาแก้ข้อจำกัดต่างๆ ของกลุ่มเป้าหมายที่เป็นครอบครัวที่มีความทันสมัยที่จะทำให้ทุกๆวันทุกๆกิจกรรมเปี่ยมไปด้วยความสุขของทุกคนในครอบครัว
โอเค นี่นะครับ เป็น H6 H6
All New GWM Haval H6 มีจุดเด่น 3 ประการ
ตัวนี้
ได้แก่ ดีไซน์ภายนอกและภายในที่โดดเด่น
ดีไซน์ภายนอกเปลี่ยนใหม่นะฮะ
สมรรถนะการขับขี่รวมทั้งประสิทธิภาพการใช้พลังงานที่ยอดเยี่ยม
สมรรถนะที่ดีขึ้น แล้วก็
และเทคโนโลยีด้านความสะดวกสบาย
ความ comfort สะดวกสบายและ
และก็ความปลอดภัยที่ครบครัน
ความปลอดภัย
ด้านดีไซน์ภายนอก All New GWM Haval H6
สิ่งที่ เปลี่ยนนะครับ ด้าน Exterior
มาพร้อมกับการปรับโฉมให้ดูทันสมัยยิ่งขึ้น
ปรับโฉม ล้อแม็กสีดำแคลิเปอร์เบรกสีแคลิเปอร์เบรกสีแดง
เพิ่มความสปอร์ตความ smart ในทุกองศา ทั้งกระจังหน้ากันชนหน้าสี smoke chrome
ดูความสปอร์ตกันชน หน้ากระจังเป็นสีโครมนะครับ
ร่วมกับไฟหน้า LED อัจฉริยะแบบรมดำ
ไฟหน้า LED รมดำ
รวมถึงระบบไฟ Signature Light แบบ Waterfall
มีไฟหน้า แบบ for waterfall
สะท้อนเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและตัวตนของผู้ใช้ได้อย่างดีนะครับ
คล้ายๆฝั่งของ Jolion เลย มีขีดลงมาข้างล่าง
อีกทั้งคิ้วประตูคิ้วฝาท้ายหน้าต่างด้านข้างของรถและราวหลังคแบบสี Piano Black
สไตล์ waterfall ด้านหลังนะฮะไฟท้าย ราวหลังคาสี Piano Black
ระบบไฟท้าย
ขอบด้วย
แบบ LED Light Strip
ไฟท้าย light strip ยาว
แบบรมดำล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้ว
ล้อ 19นี่
รมดำลายสปอร์ต พร้อมคาลิปเปอร์เบรกสีแดง มอบลุคสปอร์ตทันสมัยในทุกการขับขี่ ด้านดีไซน์ภายในตกแต่งด้วยการใช้โทนสีดำเงิน หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลขนาด
โทนสีดำเงิน
10.25 นิ้ว
หน้าจอ
และ Head Up Display
10.25 นิ้วครับเอ้ยหน้าจอ
และระบบ Infotainment
10 นิ้วหลังพวงมาลัยหน้าจอขนาดใหญ่
บนหน้าจอขนาดใหญ่
14 นิ้ว
14.6 นิ้ว
มี Head Up
พร้อม UX UI โฉมใหม่ทั้งหมด
มี Head Up Display ด้วย
ด้วยระบบปฏิบัติการอัจฉริยะของ GWM
ระบบ ใช้
Coffee OS
Coffee OS 3.0 นะครับซึ่งเป็นคนละตัวกับ
3.0 และชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon
H6 รุ่นก่อนหน้านะฮะ
8155 ที่มีอยู่ในรถระดับพรีเมียมของ
ใช้ Snapdragon 8155
GWM เท่านั้นครับ ซึ่งก็ทำให้การใช้งานการสั่งการเป็นไปได้อย่างง่ายดายรวดเร็วฉับไว
น่าจะ เรื่องขอ
ด้วยภาพ 3มิติอาทิการใช้พลังงานของตัวรถ
งซอฟต์แวร์แล้วการตอบสนองด้วย ได้เร็วขึ้น
ระบบปรับอากาศ
นี่อันนี้ดูน่าใช้งานมากขึ้นเลยนะ
รวมถึงระบบนำทางของหัวเว่ย Petal Map
ใช้แผนที่จากหัวเว่ยนะครับ Petal Map
แผนที่อัจฉริยะที่จะช่วยให้การนำทาง นั้นแม่นยำและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นมากกว่าแอปพลิเคชันที่ใช้กันอยู่อย่างกว้างขวางในปัจจุบัน
Petal Map ก็อยู่ในหลายคันนะอย่างอวตารอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกัน นี่ถือว่าทำได้ดีเลยนะฮะ
ทั้งเรื่องของการสับเปลี่ยนเลน การแนะนำการขับขี่ พวงมาลัยดีไซน์ใหม่
นี่ผมว่าหลายๆคนน่าจะชอบ
V-shape และเกียร์
อันนี้พวงมาลัยทรงใหม่ดูสวยเลย
แบบ Electric Shifter ที่คอพวงมาลัย
ดูมีความมินิมอลมากขึ้น
ให้การขับขี่ที่สะดวกและคล่องตัว
แล้วก็ก้านเกียร์นะครับอยู่ฝั่งขวาเพราะเดิมทีถ้า Haval เก่าจะต้องมีการหมุน
ด้านสุนทรียภาพการขับขี่รถยนต์รุ่นนี้มาพร้อมกับระบบเสียง Amor Acoustic
เป็นเกียร์ shift ที่หมุนอยู่ตรง นี้
Luxury Hi-Fi System นะครับ ก็คือสามารถให้คุณภาพเสียงเต็มอารมณ์ทั่วทั้งคัน
ลำโพง 8 ตัวและมีซับวูเฟอร์
พร้อมที่ชาร์จแบบไร้สายขนาด 50 วัตต์ ด้านสมรรถนะ All New GWM Haval H6 รุ่น Plug-in Hybrid นั้นมาพร้อมกับเครื่องยนต์
ตัวนี้ performance เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบบวกมอเตอร์
1.5 ลิตรเทอร์โบ ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ามอบพละกำลังสูงสุด
แรงม้า 326 แรงบิด 530 นิวตันครับ
326 แรงม้า แรงบิด 530 นิวตันเมตรแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 27.54 กิโลวัตต์ชั่วโมง
แบต 27.5 กิโลวัตต์ชั่วโมง
มอบระยะทางการขับขี่ไกลสุดนะครับถึง 150 กิโลเมตร จากการชาร์จ 1 ครั้ง
DC 41 กิโลวัตต์ครับ
ก็เรียกว่าไกลที่สุดใน segment และมาพร้อมกับหัวชาร์จประเภท CCS Type 2 Combo
เพราะก่อนหน้านี้ถ้าเป็นรุ่น PHEV ประมาณ 200 อันนี้คือแบตจะเล็กลงมาหน่อย
ซึ่งรองรับการชาร์จแบบ DC ที่ 41 กิโลวัตต์
แล้วก็ DC ก่อนหน้านี้ 50 ตอนนี้เหลือประมาณ 41 นะ
รวดเร็วกว่า รถยนต์ Plug-in Hybrid ใน segment ทำให้ไม่ต้องรอนานระหว่างการชาร์จนะครับ
เดี๋ยวเราดูซิว่าราคา ของ
All New GWM Haval H6
Plug-in Hybrid รอบนี้จะเป็นยังไงของ H6
อัดแน่นด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะกว่า
อันนี้
31 รายการ
ความปลอดภัย 31 รายการครับ
ทั้ง ที่เป็น First in Class และ
โอ้
Best in Class ให้การเดินทางของคนในครอบครัวเต็มเปี่ยมไปด้วยความปลอดภัย
UI สวยนะเนี่ย ทำกราฟิกสวย
ความมั่นใจและความสะดวกสบายกว่าที่เคย
ทำกราฟิกสวยดี
ครับจากที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของความอัจฉริยะของรถยนต์คันนี้
นี่ อันนี้คือ All New Haval H6 นะครับ
นะครับ ผมเชื่อมั่นว่า All New GWM Haval H6 จะเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาดและคุ้มค่าสำหรับทุกท่าน
มารอลุ้นราคากันนะครับ
All New GWM Haval H6 มีสีภายนอกทั้งหมด 3 สีได้แก่สีขาว สีดำ และสีเทา
Hamilton White Sun Black แล้วก็
ในทั้งหมด 3 รุ่นย่อยได้แก่
Air Grey
รุ่นไฮบริด 1 รุ่น และ Plug-in Hybrid 2 รุ่นนะครับ
Air Grey
ครับก็คงถึงเวลา
HEV มี 1 รุ่นและ
สำคัญ
Plug-in Hybrid มี 2รุ่น
ที่ทุกท่านรอคอยนะครับ
มารอดูกันนะฮะราคานะ
ผมจะขอประกาศราคาซึ่งราคาที่ประกาศนี้เป็นราคาแนะนำในช่วงเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะครับ
รอ capture เลย ราคาแนะนำในช่วงเปิดตัวนะครับสำหรับ
ซึ่งผมขอประกาศราคาดังนี้นะ ครับ
Haval H6 ครับ
All New GWM Haval H6 Hybrid รุ่น Pro ราคา
รุ่นโปรราคา โอ้
929,000 บาทครับ
929,000เอ้ยตัวนี้ตัว HEV นะครับ
ต่อไปครับ
ไม่ใช่ Plug-in Hybrid นะ
All New GWM Haval H6 Plug-in Hybrid รุ่น
S6
Pro
รุ่นโปรเริ่มต้นนะครับ
ราคา
โปรเริ่มต้น เอ้ย ราคาดีนะ
149,000 บาทครับ
149,000 บาทครับสำหรับตัว Pro
ครับ รุ่นท็อป
Plug-in Hybrid แล้วก็ ตัวท็อป
All New GWM Haval H6
ตัว Ultra นะครับ
Plug-in Hybrid รุ่น Ultra
Ultra นะฮะ ราคาอยู่ที่1.1
ราคา
ล้านโอ้ ต่างกัน100,000
1,149,000 บาทครับ เป็นไงครับสำหรับราคาที่เปิดวันนี้
ราคาเดี๋ยวใช้ได้เลย
หวังว่าคงถูกอกถูกใจทุกท่านที่รอคอยรถยนต์อัจฉริยะคันนี้นะครับ
แต่ก่อนนี่ 1.6 นะฮะ
โดยราคาแนะนำในช่วงเปิดตัวนี้ขอมอบให้กับลูกค้าที่จอง
แต่ก่อนนี่ 1.6 นะ
แล้วก็ออกรถ
800 คนแรกนะ เฉพาะ 800 คนแรกนะ
800 คันแรกเท่านั้นนะครับ 800 คันแรก
800 คนแรกเท่านั้นนะครับ
นอกจาก All New GWM Haval H6 แล้ววันนี้ผมขอแนะนำรถยนต์อีกรุ่นหนึ่งนะครับ
เป็นไงบ้างครับราคา คิดว่าราคาของ
ที่เรานำมาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์
Haval H6 ตัว ทั้ง 3 ตัวเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยฮะ
นั่นก็คือ น้องเหมียวไฟฟ้านะครับ GWM ORA Good Cat สีฟ้าใหม่ที่เพิ่มความสปอร์ตจี๊ดจ๊าดให้กับแฟนๆ
เน็ต drop
GWM ORA Good Cat
AIS หาย
ซึ่งก็คือเป็นรถยนต์ที่เข้ามาคุมกระแสรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย
เน็ตเจ๊งเนี่ย
และก็เป็นรถยนต์รุ่นแรกนะครับที่ผลิตเพื่อการจำหน่าย
เน็ตเจ๊งเน็ตเจ๊ง
หายตั้งแต่ช่วงประกาศราคาครั้งที่สองเลยค่ะ
จากสายการผลิตในประเทศไทย ปัจจุบันเรามีผู้ใช้ ORA Good Cat ทั้งสิ้นเกือบ 15,000 คนนะครับ และก็เพื่อเป็นการเน้นย้ำถึงการรับฟังเสียงของผู้บริโภค
มายังมายังมายัง
เราได้เปิด ให้ผู้บริโภคนั้น ได้โหวตเพื่อตั้งชื่อสีฟ้าใหม่นี้นะครับ
มายังมายัง โอเค มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ซึ่งชื่อที่ได้รับการโหวตมากที่สุด
โอเคถ้าใคร recap ไม่ทันนะครับ
จากลูกค้า
AIS drop ไปเมื่อกี้โอ้โห
6,884 ท่าน ก็คือคำว่าสี So Blue ครับ
<laughs> ด้านนั้นโซด้านนี้ โซเฉยๆนะฮะ
So Blue ซึ่งก็เป็น
ก
เหมือนกับ็สีฟ้าที่จริงใจ ราวกับท้องฟ้า
ตอนนี้นะครับก่อนหน้านี้ถ้าใครยังตามราคาทันนะครับราคา
กว้างใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะใช้ชื่อนี้อย่างเป็นทางการในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ต่อจากนี้เป็นต้นไปครับ
จะอยู่ที่
ขอเชิญทุกท่าน พบกับ
900,000
GWM ORA Good Cat สี So Blue ไปพร้อมๆกันครับ
เดี๋ยวผมทวน ราคาให้อีกทีหนึ่งนะฮะถ้ารุ่น Haval H6 S6 HEV Pro 929,000 ส่วนรุ่น Plug-in Hybrid ตัวเริ่มต้นครับรุ่น Pro อยู่ที่ 49,000 แล้วก็ตัวท็อปสุดนะครับ
ครับเป็นไงครับสี
Haval H6 PHEV Ultra อยู่ที่
SO Blue นะครับ
1.149 นะครับ
สี SO Blue นี้ก็มาพร้อมกับชุดตกแต่งพิเศษนะครับ ก็คือเรียกว่าเป็น Black Package
AIS เรามี ปัญหา อันเนี้ยมันไปอยู่
โดยมีล้ออลอยสีดำขนาด 18 นิ้ว
เน็ตเรามีปัญหา เน็ต AIS มีปัญหา
พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีเหลือง แล้วก็ฝาครอบตกแต่งกันชนหน้าสีดำ
คือถ้าใครในงั้น
เพิ่มความเท่สปอร์ตของผู้ขับขี่ได้อย่างลงตัว
ดูไม่ได้เนี่ยคือเน็ตมีปัญหานะแต่ว่าอันเนี้ย
ภายในตกแต่งด้วยสีเขียวเทานะครับ สีเขียวปนเทา
record นี่น่าจะยังไปอยู่ นะครับ
GWM ORA Good Cat สี SO Blue นี้นะครับ ก็มี 2 รุ่นก็คือรุ่น Pro และก็รุ่น Ultra โดยในรุ่น Pro ราคา
สำหรับตัว Good Cat นะครับ
599,000 บาท
รุ่น Pro สี So Blue
และรุ่น Ultra นะครับราคา
รุ่น Pro ราคา 599,000 บาทนะครับ
699,000 บาท ซึ่งก็เป็นราคาเดียวและก็ข้อเสนอเดียวกับ ORA Good Cat สีอื่นที่เรามีจำหน่ายอยู่ในปัจจุบันครับ
กับ ราคา 699,000 บาท ต่างกันประมาณ100,000นะครับ
ทุกท่านสามารถเริ่มจับจองเป็นเจ้าของทั้ง
ตัว Pro กับ Ultra เป็นสี
All New GWM Haval H6
So Blue สีฟ้าหลังคา
และ
ดำ
GWM ORA Good Cat สี SO Blue ได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ
ล้อดำ แคลิเปอร์เบรกเหลือง นี่
ทาง GWM Application และเว็บไซต์ของ GWM รวมถึงสามารถชมคันจริงได้ที่
นะครับ
Partner Store ของ GWM ทั่วประเทศนะครับ โดยเราจะเริ่มส่งมอบรถยนต์ทั้งสองรุ่นนี้ภายในเดือนเมษายนนี้เป็นต้นไปครับ
ส่งมอบภายในเมษายนนี้นะครับ
ครับนอกจากนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เวลา
ทั้งสองรุ่น
11 นาฬิกา เราจะมีการเปิดตัวและประกาศราคาอย่างเป็นทางการของ New GWM Tank 300 Diesel
พรุ่งนี้นะครับวันที่ 25 เวลา 11 นาฬิกา
ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 Turbo
แท้ง300 ดีเซลจะมีการเปิด
Generation ใหม่ล่าสุด ที่เพิ่งเปิดตัวไปที่ประเทศจีนเมื่อ
ตัว
2 สัปดาห์ที่แล้ว
เปิดราคานะครับ
และ GWM Thailand ได้นำเครื่องยนต์ชุดนี้เข้ามาให้คนไทยได้สัมผัสเป็นประเทศที่ 2 ในโลก ผมอยากเรียนเชิญทุกท่านมาที่บูธของ GWM นะครับ เพื่อมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในก้าวสำคัญของเรากับรถยนต์ที่เป็นผลิตภัณฑ์เรือธงของเราในปีนี้ร่วมกันครับ สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุน GWM ด้วยดีเสมอมา
โอเค นะฮะเดี๋ยว ผม recap ให้ฟังอีกทีนึงเนาะใกล้ๆละ
เรากำลังดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ 5 ในประเทศไทย เราจะก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคงในประเทศไทย
โอเคไลฟ์กลับมาละ
ร่วมเติบโตไปพร้อมกับประเทศไทยและสังคมไทยในระยะยาว
ไลฟ์นั้นได้อยู่
รวมถึงผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการส่งออก
UT
ผลิตและส่งออกรถยนต์
เดี๋ยวไอออนบูธต่อไปนะครับเดี๋ยวร
รุ่นสำคัญของเราไปสู่ทั่วโลกนะครับของ GWM ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปครับ
อนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โอเคบูธ Great Wall จบแล้วนะครับสรุปเลย
ขอขอบคุณ คุณวุฒิกรสุริยะฉันทนานนท์
เราได้เห็น
รองประธานฝ่ายการตลาด GWM Thailand เป็นอย่างสูง
Haval H6 เปิดราคามีด้วยกัน 3 รุ่นนะฮะรุ่น HEV เริ่มต้นนะคะราคา 900,000 กว่าบาทนะครับ
ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่าน ที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดประสบการณ์กับ
929,000 สำหรับ H6 HEV ตัว
GWM Thailand
Pro ส่วนรุ่น
ลำดับต่อไป
ที่เป็น Plug-in Hybrid ครับ
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติขึ้นถ่ายภาพร่วมกันบนเวที
ตัว Pro ราคาอยู่ที่ 1,49,000 บาท แล้วตัวท็อปสุดคือรุ่น Ultra อยู่
Please welcome our honorable guests
ที่ 1,100,000
On the stage for group photo session.
49,000 บาทนะครับ แล้วฝั่งของ ORA ส
Mr.
ี
James Young,
ใหม่เป็นสี SO Blue ฮะสีฟ้า
Vice President GWM International.
ตัวรถสีฟ้า หลังคาสีดำล้อสีดำ
Mr. Wayne Joe,
แคลิเปอร์เบรกสีเหลือง
Managing Director GWM Thailand.
มี 2 รุ่นให้เลือกคือ Pro Ultra Pro อยู่ที่
ดรปราจีนเอี่ยมลำเนา
599,000 บาท นะฮะส่วนตัวท็อปสุด
ประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์
Ultra อยู่ที่ 699,000 บาทนะครับก็ราคาเดิมแต่เพิ่มเติมคือสีใหม่
คุณพีรพงษ์เอี่ยมลำเนา รองประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์
ส่วนแท้ง 300 ดีเซล รอประกาศราคาภายใน
คุณจาตุรนต์โกมลมิตร รองประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์
วันพรุ่งนี้ตอน 11โมงเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันอีกทีนึงอ่ะใน
คุณอโนไทยเอี่ยมลำเนา
บูธของ Great Wall เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวผม
รองประธานจัดงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์
ทำคลิปสรุปให้ดูอีกทีนึงอัปโหลดให้ดูทาง YouTube อีกทีหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ต้อม
โอ้เน็ต AIS ล่มว่ะ
อ้าว
เมื่อกี้ มายัง